ครับผมตอนนี้เราเราก็มาอยู่ที่ หมายวัดทางยาวครับ นี่ นี้เราจะมาล่าปลาชะโดครับ หลังจากที่
ไม่รู้กินเปล่า
จำศีลมานาน
หลังจากที่คนอื่นเอาไปเยอะ
คนหนึ่งเอาไปเยอะมากครับ หมายนี้ยังไม่เคยมาตกนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีคนตกอยู่ทุกวัน <laughs> อันนี้ครับ แต่ก็มาคอยติดตามลุ้นกันนะครับผม Monster Fishing Thailand นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม อ่าเกี่ยวเหยื่อ ครับผมเหยื่อวันนี้ก็ เราใช้เป็นลูกปลาดุกครับ
ลูกปลาดุก
ปลาดุกดุกปลาดุกดุก
ลูกปลานะ
ลูกปลาเนี่ย เขาแล้วเอาแม่มา <laughs> จับยากอีก
ลูกปลาดุก
เกี่ยวโชว์สิ นี่โอ้โห
ปลาดุก
แม่งใสนั่นย่างไงร้านส้มตำเอามาย่างเนี่ย
ใช่
ยำเกี๊ยวโชว์ด้วยนี่ ทีเด็ดครับวันนี้ หนังเงือกจะลงน้ำแล้ว
วอลแฟร์ครั้งแรกนะเนี่ย
นะเอา อุ้ยติด อะไรอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างฮะอันนี้ สายจมอ่ะ
ไม่ตอนแรกไม่ได้ตีตะกั่วไล่เลย
เออ งานมาครับยังแก้ไม่เสร็จแล้วปลากิน เยอะป่ะ ไปครับผมเริ่มใหม่ครับอีกตัวหนึ่ง
อืมมันไม่คาเดอยู่เลย
หมายใหม่ครับตอนนี้ไม่เคยมาตก แต่ทีมอื่นเขาน่าจะมาตกตลอดแหละแต่เราเพิ่งมา
ลุงบอกมาเยอะ
ลุงมามากันเยอะ เฮ้ยระวัง อือหือสวยงาม วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยครับ ที่วางคันเบ็ดนี่ <laughs> ไม่มีใครส่งมานะซื้อกันเองครับ ไปครับลุย เนี่ยเหมือนลงนะตุ๊บ ก็วิ่งเองหรือเปล่า ไปป่ะ วิ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะวิ่งตัวมันใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวนี้มา
อัดได้ปะเนี่ย
ฮะ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้สิ ปีเนียมไหมเนี่ย อยู่ว่าไม่รู้อยู่นะ <laughs> เห็นเหมือนมันเล็กๆปกติปากปากแยกกว่านี้อีกหรอนะ อะไรครับสองคัน ช่วงนี้ก็เหยื่อลงกันอยู่ครับนี่คันจิ๋วเราหกฟุตครับ ฮะ
หามุมหามุม
มีหามุมด้วยที่กว้างตรงเนี้ย รถเฉียวตูด <laughs> สวัสดีครับลง เดี๋ยวอยู่หมายนี้สักพัก เป็นประตูน้ำนะ แน่นหรือเปล่า
ดีด้วย
อุ้ย ผมว่าคันนี้ได้ก่อนแน่นอน <laughs>
อืม อืม
เออ
ยิ่งดีด้วยดิ
อ่ะ แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยมันจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
แวะเลย
มันจะได้ยินเสียงป่ะ
ฮะ
เบรกไม่ค่อยดัง ปักไม่เข้าอ่ะ
แดกก็แดกอันนี้เราก็กูว่า
คันจิ๋วคันจิ๋วครับ นี่ดังดังใช่ได้
เป้าไป
ครับผมตอนนี้ลงไปแล้วครับหกฟุต หมายว่าทางยาวครับคลอง อันนี้ก็เลยเข้ามาข้างในหน่อยเป็นประตูน้ำแล้วครับเนี่ย เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ แต่พวกพี่ๆแปดไร่น่าจะมากันแล้ว <laughs> เห็นอยู่ตกอยู่นาน นี่ครับผม สว่างเต็มครับ ไปรอไปคอยลุ้นกันครับผม อ้าวมันเอาไปนะ
อ่า
มาไม่ทันเออที่เล่ามันพันเนี่ย
ฮะ ฮะเออตอนที่รอบคันแล้วมันดึงดึงดึง
ไอ้ชอบ มันเคี้ยวอยู่แน่เลย ก็เราไม่ได้ปล่อยตามมันนะ
โดนไม่โดนเบรกมันปล่อยไม่ได้ไง
เออ เราก็พังโหแสดงปลาอยู่ใกล้นี่เว้ย
มึงแอบนี่หว่ามึงแอบกินนี่หว่า
เลยคันนะ
อืม ทีนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยพีสิบของผม
ไม่ได้อยู่
เยอะไปเลย
มีตัวมีตัว
ไอ้ขนุนน่าจะกินเนี่ยก็เงียบเลยหรือปลามันอยู่ข้างนี้ไง
กินแบบกินเนี่ย
ไปครับเบ็ดลงครับ กัดครึ่งตัวไปแล้ว
แอบกินนี่หว่า
ลอกมันพันไงเรื่องเรื่อง ไปไหม การตีนี้พวกผมจะ ใช้ปลาดุกครับแล้วก็พอคว้างไปให้มัน วิ่งลงไปในน้ำสักเมตรหนึ่งว่ะหรือกี่เท่าไหร่เนี่ย
ศอกกว่า
ศอกกว่าใช่ไหม ถ้ามันมุดไปในน้ำเลยครับ ย้อนมาครับแอบกิน ลอกตัวนี้มันพันไง
ไม่งั้นโดนไปแล้ว
เออที่มันแย่ดื้อๆๆนะนะ
เออดึงปืด
เฮ้ยไอ้นั่นไปไหนละ ไม้ ใช้กินคามือ นี่ตอนนี้เราพัฒนาแล้วมีที่ตั้งคันมาด้วย ว้าว สุดยอดมากสปอนเซอร์ไม่มีนะซื้อกันเอง Oh no! เฮ้ยยี่ห้อเดียวกันไหมนะอ๋อคนละยี่ห้อ ไอ้ตัวนี้
เออติดหัวอยู่นะ
ตัวนี้ลงไปแล้วครับสามคัน ปลามาจิบอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
อืม มีแอ่งโล่งอ่ะใช่ป่ะ
อืม
มันก็จะมาขึ้นตรงโล่งๆหายใจ
<laughs> ไป
ไอ้ที่อื่นมันแน่นน่ะ
ไปดูอาวุธประจำตัวชันนุ นี่ครับสุดยอดเลย เบ็ดเบอร์อะไรครับเนี่ย โอเขาเรียกโออะเบ็ดโอ
เป็นโอเป็นโอ
เบอร์อะไรวะเนี่ย
ปกติใช้หกโอการสั้น
อืมอันนี้ยาว
เนี่ยการสั้น
ออกกันสั้นโอเค หมายนี้ เพิ่งมาลองนะครับ แต่กลุ่มอื่นเขาลองกันเป็นทั่วแล้วปลาค่อนข้างเคี่ยวตรงนี้
ฆ่าตัวตัว
เออแต่หย่อนลงไป เอ็นมันพัน ใส่พีอีพันครับ
ไงโดน
มันเยอะหัวขาดไปเลย
ทำเลย
<laughs> ดูปลาเยอะครับ เยอะใหญ่เยอะใหญ่ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี่ยครับ คนบ้าตกปลาในสนามบอลดูหมาย เยาวาทั้งนั้น เดี๋ยวมีเฮครับงานนี้สู้ต่อไปครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ หากินกันนู้นนะ ปลากินเหรอ วิ่งอยู่วะ โอ้ย ปล่อยป่ะ
ตีไป
สร้างกระแสป่ะครับ
แปลกๆ ไม่ใช่เหรอ
สร้างกระแสป่ะ
เฮ้ย
ปล่อยเลย ผมว่าปลาที่เนี่ยเคี่ยว
ว่าแล้วไอ้ห่า
เฮ้ยมันกัดอีกแล้วอ่ะปลามันเคี่ยวอ่ะ
โอ้โห ดูดิ ส่งแล้วนะ
เออปลามันเคี่ยว
เราหายไปครึ่งหนึ่งอะหายไปเกือบตัว
มันเกี่ยวเอ้ยมันมันกัดเก่งด้วยมันกัดตรงไม่ใช่ตัวเบ็ดอ่ะ
ส่งแล้วอ่ะ ไม่กลืน
ตัวเล็กอะมั้งหรือมีแต่ตัวเล็กวะ
ไม่น่าไม่น่าเล็กอ่ะ
แต่มันกัดขาดไง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้เหี้ยแม่งมันเคี่ยวแล้วหมายนี้
ขนาดส่งแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนมันกัดให้ขาดมันก็หนีไปอ่ะ เออแล้วไอ้พวกนู้นมันไม่ใช่หัวขาดกันหมดแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู <laughs> ลงปุ๊บปึ๊ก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  เอาเลยอ่ะ
ลงใหม่ครับตัวนี้
กินไม่ไกลนะ
หึ
กินไม่ไกล
ปลาอยู่ข้าง ปลาดึงครับ ไม่รู้ปลาดุกหรือปลาอะไร ดึงแล้วหยุดเลยโถ ดึงใหญ่เลยดึงใหญ่เลย ดึบดับดึบดับดึบดับ ไม่ละแกวกละครับ เบ็ดหกฟุตนะเนี่ย ดึงดึกดักดึกดัก ไม่ยอมลากอะตอนนี้ หมายเราเนี่ยสนามบอลชัดๆ <laughs> เอาเว้ยกระดิกใหญ่เลยเว้ย เยอะหน่อยเยอะหน่อยแกวกหน่อย ไอ้เขน ครับผมตอนนี้ก็ย้ายหมายฮะ คันเล็กตรงประตูน้ำ ปลาไม่กินฮะ แต่ปลาเยื่อดีมาก ปลาดุกดิ้นดีมากเลยอะปลาเหยื่อดิ้นดี แต่ปลาไม่กิน เรามาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้กัดอยู่ครับแต่มันเคี้ยว นี่อาจารย์น้อง กินแต่หัว ขึ้นไหม ไม่ตั้งข้างบนนะ
เดี๋ยวเหมียววิ่งลง
โอ้ ไม่ใช่เบสด้วยนะมันจะเยอะ ไปไหนละ นกกวักเดินละ ชะโดไม่กินเบ็ดครับตรงนี้ โดนเอาเหยื่อไปกินสองตัว เหยื่อหมดแล้วด้วย ยังไงก็ไม่รู้ครับเนี่ยต้องได้ฮะงานนี้ เหยื่อเหลือสามตัวสุดท้ายเบ็ดสามคันเอาใจช่วยเลยครับผม ครับผมตอนนี้ย้ายหมายฮะ ตกสนามบอลต่อจะได้กินหรือเปล่าลมจะแรงหน่อยครับมาแล้ว <laughs> ขออภัยเรื่องเสียงลมด้วยนะครับ โอ้โห หนามากครับสนามบอลชัด เหยื่อปลาดุกครับ ไซร้านส้มตำอ่ะ <laughs> ไซตัวละยี่สิบป่ะยี่สิบห้าหรือยี่สิบวะ
เรือใหญ่ปลาใหญ่
เออ
นะ
ไซร้านส้มตำ ไปเดินดูนะครับต้น นู่นตรงนู้นมีลานนั่นเลย เมื่อกี้เดินไปดูมาแล้วครับ เนี่ยตรงนู้นก็เป็นลานนะข้างหน้าครับ จะเป็นผักอะไรไม่รู้อะ
ระหว่าง
สวัสดิ์ต้นเล็ก
ลงได้ตัว
ไม่รู้อะ สนามบอลชัดๆโอ้โห ไม่โดนน้ำเลย ลงว่ะ เหมือนคนบ้า <laughs> ตกบาในสนามบอล ครับผมตอนนี้ก็ย้ายไปย้ายมา สรุปคือย้ายกลับหมายเดิมฮะเมื่อเช้า เพราะว่าตรงนี้ยังมีตัวกินแต่ที่อื่นหญ้าแน่นอ่ะเอาลงไม่ได้ รู้สึกน้ำตื้นเลย ตรงนี้ยังมีตัวกินแต่ว่าเขี้ยว ค่อนข้างเขี้ยวมาก ลงว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่นำมาให้ ครับผมตอนนี้ก็เดินหาหมาย เดินไปเดินมา นี่อาจารย์หน่อยมาแล้วอาจารย์หน่อย หน่อยปนอครับ คันจิ๋ววันนี้ยังไม่ได้ป่าเลยเนี่ย เล่นอย่างนี้เลยฮะ วางลงน้ำแม่งเลย
ว่ายมาเจอก็เอากันเลย
<laughs> นี่ครับที่ปักคัน ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะของเรา
ซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียวห้องนี้ ตกปลาไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาไง
สปอนเซอร์หลักมะเหมี่ยวศรี
เขามีสี ชิบหายไม่ว่าใครหน้าไม่ได้
Red ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาทีมงานก่อนครับ ไม่รู้ได้ยัง วันนี้ทีมงานเรามีทีมงาน ตีเหยื่อปลอมนะครับนี่ ส่งได้ส่งได้อยู่ คล้ายๆทับนะเนี่ย ทับเลยปี้ <laughs> มีชะโดไหมครับตรงนี้
เข้าที่
ตรงนู้นไม่ไหวว่ะ
ลมแรงอ่ะ
หญ้าแน่นครับ
นี่ล้อล้อตามคลองหัวลมไม่แรงจัดตีไม่ได้เลย
นี่ครับบรรยากาศ ของวัดทางยาวฮะ
มีน้ำตื้นน้ำเหนียว
ตื้นเหรอ
อืม
เออให้นูน ตัวนู้นตื้นกว่าอีกอะต้องไป
อ่าตรงนั้นประตูน้ำเป็นเหลี่ยมนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ เหลี่ยมเดิมนั่นแหละโอเคแล้ว
เออ
ถ้ามันเยอะอย่างนั้นเราไปเหลี่ยมเดิมได้เลย
ก็เนี่ยกลับไปเหยียบเหลี่ยมเดิมแล้ว
อืม ตรงนี้หน้าวัด
นี่
เราก็ไม่กล้าตีเห็นปลาขึ้น
ไม่ได้โดนด่า
มองไปข้างล่างพวกทอดแหอยู่
<laughs> นึกว่า sniper
หนักกว่าเราอีก
นี่คุณตกเป็นไหมเนี่ยถามจริง
ลองดูครับลองดู
อืมโอ้ยตัวสีสันเหยื่อ
ไอ้เหยื่อ
ตีนกบสีชมพู
ไอ้เหยื่อไอ้เหยื่อตกปลาช่อนมาตก มาตีเรื่อย
มีปลาไหมฮะ ตับ นี่สายตีเหมือนกันเลยไปแล้ว
ฮะ
สองคันเลยอะ
อ๋อ
สายตีสายตี เขาจะมีกระลอนใช่ไหม
ได้ นี่อยู่ที่บ้านกันนะ
ตอนนี้ไม่ได้เอามาเลยเนี่ย
ไม่ได้มามาดูลาดราวก่อน
โอ้นั่นแหละ
ตียากยอดยางสูง
พูดตลอด ไม่เหยียบให้หักไปเลย ต้นหนามทั้งนั้น
ใช่ เหมือนไม่เคยโดนนะมันเข็ดป่ะวะ
ปลาเขี้ยวตรงเนี้ย
อืม สายตีมาตีมัน
ว่างทีขี้สายทีเอออะไรเนี่ย
ตียาก
มีเปอร์เซ็นต์แห้วสูงมากเลยนะ ติมไปแล้วเออ ครับผมสรุปวันนี้นะฮะหมายชะโดวัดทางยาว ยังไงครับ แห้ว แห้วใหญ่ด้วยแห้ว
กินสองที
อยู่นครกินสองทีก็ปลาดุกก็ วันนี้สี่โลอ่ะ หมดไปแล้วว่าสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
ไม่ได้ไม่ได้หายเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ทำการปล่อยปลาดุกนะ
เออไม่จำเป็นต้องตาย
อืม
ตัวมันเล็ก
สมเล็ก นี่ครับปลาดุก
เปิดเรื่องตรงนี้มีน้ำอยู่
ไซส์ ดูลงเถอะ
นี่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 เทมือนี่นี่ตากประตูอ่ะ
ตรงไหน ลงน้ำตุ๊บ อ๋อตัวนี้เป็นน้ำนี่เอออ๋อโอเคโอเค อ้าวสายกระแทกเหล็กตายไปเนี่ย ปล่อยไปแล้วครับ หมายตกชะโดว่าทางยาววันนี้ก็ แห้วสมบูรณ์แบบ
รู้สึกตัวเริ่มน้อยแล้ว
อืมปลาไม่มี เดี๋ยวเราต้องไปหาหมายอื่นกันแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวไปเปิดหมายให้
หมายนี้แย่ อะไรเนี่ย
อ่าติดเข้าไปเลย ต้นไผ่
งานมา
งานใหญ่งานยาว
โอเคครับไงก็ให้ลืมติดตามครับ Monster Fishing Thailand ครับทริปหน้าจะไปที่ไหนโปรดคอยติดตามทริปนี้แม่แม่ลง YouTube นะ
ไม่ลง
เอาเราลงในกลุ่มพอแล้ว
เออแค่ในกลุ่มพอแล้ว
YouTube
ไม่ไหว
นั่นเขา เหนื่อยครับอุปกรณ์เยอะแยะ
จริงเอาไม่อยู่รอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้านะ
รอบหน้าโดน
ต้องโดนเนี่ยวันนี้สาวโห ประเดิมต้นปีเลยเนี่ยประเดิมปีเลยอ่ะ
เสาเนี่ยโดนแน่
เสาร์นี้จะลงบางปะกงนะครับ
อยู่ไหนกันในบ้านเนี่ย
ปทุมครับผมปทุม
โอ้ไม่ไกลเนี่ย
เดี๋ยวกลับแล้ว
เอาเอาเดินทางดี
ครับผม ป๋าป๋า
ดูดิ
อะไรติดแล้ว
ติดติด ติดก่อนกลับ
อ่าป๋าป๋า กลับดีกว่าเก็บของ
รอบหน้าจะมีแบบ surf
เซิร์ฟ เดี๋ยวรอชายหาดเปิดเราจะไป
surf ไป surf
ไปป่วนบางแสน ไปป่วนแก๊งเซิร์ฟ
อืม
โอเคครับสวัสดีครับ
แต่คันยังไม่มีเลยว่ะ
คันไม่มีไม่เป็นไร ไปนั่งดูทำตาละห้อยเขาก่อน ดูอยากตก ครับผมก่อนกลับอย่าลืมครับเก็บขยะครับ ขวดน้ำ เอามาแค่ไหนเอากลับแค่นั้นนะครับ ฮะ เออ แต่ค่านั่งเรือน่าจะสองร้อยหรือสามร้อยเนี่ย ไม่รู้ไปกลับหรือเปล่า มันตีเป็นท่องเที่ยวไปไง
อืม
เก็บไปเก็บไปเก็บไปครับ